สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPRIMKUNGพักสมองกับน้องปิม168ปรบมือครับผม ต้องปรบมือเลย นะครับ วันนี้เพิ่งเสียตังค์ฮะเสียตังค์เรื่องรู้ไหมเปลี่ยนหลังคาครับเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมฮะพายุเข้าต้นไม้บ้านใครไม่รู้กิ่งหักฮะกิ่งแม่งมาฟาดกับหลังคาบ้านผมหลุดเลยฮะกระเบื้อง <laughs> พวกมึงก็เหมือนกันนะช่วงนี้ฝนตกฟ้าร้องถ้าไม่จำเป็นเนี่ยนะครับไม่ต้องออกจากบ้านนะอยู่ในบ้านกันนะไม่ยืนเต้นเย้ยวเย้ยวเย้ยวอยู่ข้างเสาไฟฟ้าใต้ต้นไม้ฟ้าผ่ามาตายนะกูจะบอกนะ <laughs> มาเข้าสู่รายการพักสมองกันนะครับผมก่อนจะเริ่มรายการนะครับ ถอดสมองทิ้งไปฮะต่อให้คุณเป็นคนที่ไม่มีสมองหรือว่าโง่ก็ต้องถอดมันทิ้งกันนี่เป็นรายการพักสมองไงอยู่ ไป มือที่จุกที่สุดฮะเพราะแดกไอ้สองคนข้างบนเข้าไปฮะ <laughs> ก่อนจะไปมีมนี้นะขออนุญาตความในใจนิดนึงได้ไหมคุณผู้ชม เฮ้ยใครเป็นคนคิดพล็อตไอ้โฆษณานี้วะฮะไอ้มือที่สุกที่สุดเนี่ยกูถามมึงจากใจจริงดิฮะอันนี้นอกเรื่องพักสมองไปนิดนึงนะเอาเป็นว่าถ้าสมมุติว่าบ้านเราเนี่ยโอ้โหน้ำท่วมมิดหลังคาเนี่ยต้องไปนั่งบนหลังคาเนี้ยมึงจะมานั่งแดกเขามือที่สุกที่สุดเอามาเลียงเนี่ยแล้วมึงก็นั่งตกปลามีความสุขเนี่ยเอาคำนี้ไปสุกสุกเอ็มสิ <laughs> เรียบร้อยฮะ <laughs> อีตาบ้า ทำไมแวมไพร์ในหนังถึงต้องรวยตลอดเลยอะแบบพวกเขาหาเงินกันยังไงคือถ้าคุณมึงอายุ300ปีแล้วยังจนอยู่เนี่ยก็ออกไปรับแดดแล้วตายห่าไปเถอะครับ <laughs> จริงถ้าอยู่มา300ปีเนี่ยยังจนยังไม่มีอะไรจะกินเนี่ยกูออกไปรับแดดให้ตายดีกว่าครับผม <laughs> เพื่อไปเกิดใหม่เนี่ยอะไรอะไรจะดีขึ้นนะ2 วันก่อนเอารูปนี้ลงสตอรี่ ถามกูเยอะเหลือเกินทำไมต้องปิดหน้ามึงดูภาพขวากูนะ <laughs> เสื้อสวยจังเลยอะ ใส่อีโมจิปิดหน้าด้วยเดี๋ยวมีคนรู้ <laughs> สุดยอดไปเลยนะ แหมมีแฟนเป็นตำรวจด้วยจะเฉยฮะ ผู้หญิงทั้งสามคือใครกธิดาพญามารขอโคโยตี้โบราณคอนางขุดชะชุตราอ่านผิดขออภัยงอพระนางสิริมหามายากูรู้ครับสามคนนี้คือใคร Powerpuff Girl ฮะ <laughs> ไอ้สามช้อยเนี่ยกูเข้าใจแต่โคโยตี้โบราณน่ะคืออะไรวะ เฮ้ยสมัยนั้นเขามีโคโยตี้แล้วเหรอ มีข้อที่5ด้วยนะสามสาวซุปเปอร์วาเลนไทน์เจนค่ะ ไปให้สุดและหยุดที่นรกฮะ โอ้โห นี่รวมกี่ศาสนาเนี่ย แคปชั่นดูดิต้องมีสักคนแหละที่ช่วยกูได้ มีพระพรหมนะครับผมมีพุทธมีพุทธ มีศาสนาคริสต์ด้วยแถมครอบครูนะครับแล้วมีอะไรอีกมีหงอคงเนี่ย กูปวดหัวอ่ะ กูปวดหัว น้ำกระท่วมนอนสบายเฉยไอ้หมอนี่เนี่ย อีหนูอีหนูอีหนูลูกอีหนู โอ้ยเราจะลงนรกขุมไหนกันดีวะ เศร้าเศร้าเศร้าอย่าว่าวหลายอย่าเด้ออย่าเด้อ ขายบ้านติดแม่น้ำราคาถูกว้า แต่การออกแบบเขาสุดจริงนะดูดิมึงคิดสภาพถ้าเป็นบ้านเราดิไอ้ยังได้ถล่มเข้ามาในบ้านแล้วนะแต่นี่คือเอาอยู่นะดูดิ เฮ้ยเชื่อจริงว่านี่ถ้าเป็นบ้านกูทะลุแล้วนะ มึงกล้าบอกปะล่ะว่าเขาทำไม่อร่อยอ่ะ ต่อให้มันไม่อร่อยอ่ะมึงก็ต้องพูดว่าอร่อยมึงเข้าใจใช่ไหม ใครจะแดกก็แดกเถอะกูไม่แดกคนนึงอะครับ คู่แข่งแฟดในอีสานฟ้าวฮะ ชอบชอบ ชอบชอบฟ้าวฟ้าวอะลูกค้าสั่งของโทษนะครับแม่ค้าส่งของจากที่ไหนครับอ๋อจากอุบลจ้าอ๋อจากอุบลส่งของอะไรครับฟ้าวจ้า กูชอบนะใครไม่ชอบกูชอบนะ คือมันเร็วอ่ะหมดปัญหาตีกันหน้าเวทีเฮ้ย เชี่ยนี้ดีว่ะเฮ้ยอันนี้ดีต่อให้โมโหกันแค่ไหนเนี่ยคืออยู่คนละฝั่งไงคือได้เต็มที่แค่ยืนด่ากันเฮ้ยมาดิคือไม่มีใครเจ็บตัวแน่ๆนอกเสียจากมึงจะพยายามจริงๆเอามวยทะเลมาวางอะได้อยู่ โอ้ยเนาะแต่งงานกันยังลำบากพระลำบากเจ้าเด้อ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยโยมโยมยิ้มหน่อย ชอบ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 ปลูกมาขนาดเนี้ยจะทิ้งได้ไงหนุ่มหอบต้นกัญชาหนีน้ำท่วมมาโอ้โหเพื่อนแท้ จะมาทิ้งกันในยามแบบนี้มันก็ไม่ใช่เปล่า มันต้องไปไหนไปกัน ชาวกันอย่างพวกเราอะ มันต้องอย่างนั้นฮะ เออว่ะ เออว่ะพวกตัวการ์ตูนที่ตามันแบบมันใหญ่มากๆอะหรือว่าในสมองมันเป็นอย่างนั้นวะ มึงเป็นไงบ้างวะสบายดีป่ะก็เหนื่อยกายอ่ะพอเลี้ยงลูกเองเหนื่อยใจด้วยอ่ะแม่งมีแต่คนทักมายืมเงินน่ะวันๆไม่ทำมาหาแดกยืมแต่เงินบางคนนะเว้ยร้อยวันพันปีแม่งไม่เคยนึกถึงกูเลยขัดสนยากจนก็ขยันทักมากันเห็นกูเป็นธนาคารมั้งกูบล็อกไปหลายคนแล้วมึงจบง่ายต่อการดำรงชีวิตเฮ้อเฮ้อเฮ้อว่าแต่มึงทักมามีอะไรเปล่าอ๋อไม่มีอะไรละ Very good very good very good นี่เอาไปใช้เอาไปใช้ very good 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 หลักสูตรจู่โจมทางน้ำโอ้โหพี่นี่พี่งัดฝาจนได้รางวัลนี้มาเลย โอ้ยแดกจนตับพังหมดแล้วมั้ง แค่จูบเบาๆเท่านั้นทำเอาฉันสั่นไปถึงหัวใจ รู้ว่าก่อนที่พี่อิวจะแต่งเพลงจูบอ่ะเขาได้แรงบันดาลใจมาจากรูปนี้วะ คอมเมนต์ขนาดกินกุ้งอยู่ยังหลับได้ไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่กุ้ง ฮันแน่มากินข้าวกับพ่อเหรอที่สยามดิสอะพอดีเห็นนะแต่ว่าไม่ทันได้ทักอ๋อนั่นผัวเราอะ ไอ้เหี้ยมึงทักได้ใจร้ายมากนะ ตื้อดื้อดื้อ เสียงดนตรีไม่เข้ามาในหัวเลย โอ้ยสภาพ ฮ่องกงมันไกลเราไปหาแม่มึงเหรออยากจะไปฮ่องเดี๋ยว มึงด่าแม่กูทำไมเนี่ย มุกเคิร์มอะ ชอบมุกนี้เฮ้ แกงอุดรชุดธงคัตสึ อ๋อแกงอุด้งอุด้ง อุด้งไม่ใช่อุดร โอ้โห เละฮะ พารานุภาพพลิกโลกฮะ จริงฮะ โอ้ โหเดี๋ยวนี้เขาโฆษณาแบบภาพสามมิติแล้วเหรอฮะ ตะดึงอยากทำให้แฟนเลยค่ะแต่คิดว่าเป็นแฟนที่ง่ายกว่า หัดทำผมง่ายกว่าครับ พูดแรงไปเปล่า โอ้ยเช้าเช้าอย่างเงี้ยดื่มน้ำผักปั่นตาสว่างสู้ซ่าดีแท้ เกินยังไงอะ แม่ ถ้ามีหมึกช็อตสักตัวนะมึง สู้ซ่าเยอะ อ๋อ พักสมองกันขำๆคุณผู้ชมที่ชอบไงฝากกดไลค์นะฮะอยู่เป็นเพื่อนกันวันอาทิตย์แบบนี้นะครับใครเครียดวันพักผ่อนเจอกันอาทิตย์หน้าครับ